สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาติดตามภารกิจของนักรบสีน้ำเงินด้วยกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดตรวจตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชนตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ หนึ่งถึงหก ในการบังคับใช้ ห้า มาตรการหลักป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของ สบค ผลการประเมินอยู่ที่ในเกณฑ์ที่ดีความร่วมมือของผู้ประกอบการและประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีความเข้าใจของผู้ประกอบการและประชาชนมีความเข้าใจเป็นอย่างดีทางนี้ชุดตรวจได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมและเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ ตลาดสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ พื้นที่ตลาดยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลาและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ณ พื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดระนอง นี่ก็เป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ